สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พวกเรานะครับผม For of Fun
อ่ะ today
Ranking ได
เย่ เย้้วู้ฮู้
วันนี้ผมสายจริงจังคุณแกนฮะ
อ่ะยังไงฮะ
วันนี้เนี่ยน้องเบซ่าเนี่ยทีวีเนี่ยส่งมาทั้งหมดหนึ่งร้อยรวมยอดเก่าด้วยเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบบาท
ครับ ครับ
เขาบอกว่าขอเซนไตตัวที่หกที่แข็งแกร่งที่สุดได้ไหม
อ่า
มาเดี๋ยวเราจัดให้เลยกับเซนไตตัวที่หกที่แข็งแกร่งที่สุดไป
ครับผม อันดับที่สิบครับ Go on Go ได้คุณมอส
ผมบอกเลยว่า Go on Go เนี่ยมีน้องสาวที่สวยมากอย่าง Go on Silver แต่ว่าด้วยรูปร่างลักษณะของเขาเนี่ยเอายอมรับเลยว่าเขานั้นเหนือกว่าฝั่งพระเอกแน่นอนเพราะว่าเขาเนี่ยกัดสีผมด้วยสังเกตไหมว่าคนกัดสีผมมักจะเป็นคนที่เก่งมาก
ครับ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับฝีมือ
เอาก็ฝีมือเขาเก่งไงเพราะเขาเนี่ยเป็นคนที่หยิ่งผยองในตัวมาก
ครับ อ่าเขาไม่เคยไปทำงานเสกเหรอ
เขาเคยเมื่อก่อนเขาเคยทำงานเสกแต่พอเห็นน้องสาวสวยแบบนี้ก็ยอมไม่ได้
อ๋อครับ อ่าครับ อ่าใช่
ยอมให้น้องสาวเนี่ยไปอยู่คนอื่นไม่ได้เขาเลยเก่งมากไงเขาเก่งทุกอย่าง
ครับผม อ่าครับผม โอ้โห
ผมไม่รู้ว่าเปิดมาตอนแรกเนี่ยกระทืบพวกปีศาจเนี่ยปีศาจเนี่ยสู้ไม่ได้
ใช่เห็นมาตอนแรกๆเนี่ยโอ้โหเขามาต่อสู้ร่วมกับน้องสาวเขาเนี่ยเออผมว่าเป็นการทำงานเป็นทีมที่ดีมาก
เออ ผ่านร้อนผ่านหนาวมาตั้งนาน
โอ้โห
พี่ชายเขาต้องเข้มแข็ง
เออ
และเขาเนี่ยก็น่าจะเหนือกว่าพวกโกออนเจอร์อย่างแน่นอน
โอ้โหนะอันดับที่เก้าครับรูแปง X หรือว่าแพทเรน X นั่นเอง
ผมบอกเลยว่ารูแปง X เนี่ยคล้ายๆกับอยู่ฝั่งของรูแปงด้วยและแพทเลน
อ่ายังไงฮะ
X ก็คืออยู่ฝั่งของแพทเลนเจอร์ด้วยซึ่งเขาเนี่ยสามารถอยู่ได้ทั้งสองหน่วยงาน
โอ้โห โอ้ครับผม
แล้วก็มีคอลเลกชันมากมายซึ่งเขาเนี่ยสามารถปลอมแปลงตัวตนได้
อ่าครับ ใช่ไง
คือว่าง่ายคือเข้าทั้งสองฝ่ายและร่างต่างๆเขาเนี่ย
ยังไงคุณมอสฮะ
มีเยอะแยะมากมายตัวของอารูแปง X เนี่ยก็เป็นรูแปงซูเปอร์ X
เออโห
เห็นไหมแล้วก็แพทเลนเนี่ยก็เป็นซูเปอร์แพทเลน X
โอ้โหครับ
สังเกตว่ามีร่างเนี่ยแยกออกมาอีก
โอ้โหใช่
เท่ากับเขาเนี่ยแข็งแกร่งมากเขาอยู่ได้ด้วยตัวเอง
ใช่ครับ
สังเกตว่าคนที่หกเนี่ยแล้วก็มีความสามารถแบบนี้สามารถเข้าได้ทั้งสองฝ่ายแบบนี้
ครับ ใช่ฮะ
คอลเลกชันเยอะแบบนี้
ครับผม
ไม่เก่งให้มันรู้ไป
ใช่ไง
พลังความสามารถมีมากมายสำหรับตัวของแพทเลน
เออ
X และรูแปง X
ครับอันดับที่แปดครับสตาร์นินเจอร์นั่นเอง
ผมบอกเลยว่าสตาร์นินเจอร์เนี่ยเป็นนินจาจากอเมริกานะ
ครับ
ซึ่งอเมริกาส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นพวกนักรบทหารทั่วไป
เออใช่
แต่อันนี้เนี่ยเขาเรียนรู้จากอเมริกามาเลยแต่ว่าหน้าตาเนี่ยเขาญี่ปุ่นมาก
โอ้โห ใช่ไง
ซึ่งเขาเนี่ยต้องทนลำบากตรากตรำมามากมาย
อ่าครับ
เขาเนี่ยมาโชว์ความโหดให้กับนินเจอร์รู้เลยว่าเขาเนี่ยแข็งแกร่งขนาดไหน
เออ จริงเหรอคุณมอส
เขาใช้กีตาร์นะ
โอ้โห
ส่วนใหญ่นินจาจะใช้ดาบใช้ดาวกระจายแต่นี่เขาใช้กีตาร์ในการต่อสู้และบรรเลงให้ปีศาจหลงกลเขาเขาเนี่ยโอ้โหมีหลายร่างมากมีหลายชุดมากไม่ว่าจะเป็นชุดคาร์บอยบ้างและก็ชุดตัวของพระเอกก็มาใส่ได้
ครับ โอ้โห ใช่ครับผม ครับ เออ โอ้โหใช่ฮะ
เป็นโซเซสึของพระเอกและก็ร่าง
เออครับ
Final Form ของเขาเป็นไงสีเหลืองแทบทั้งตัวอย่าเรียกว่าสีเหลืองเรียกว่าสีทองดีกว่า
เออ โอ้ล่ะ ใช่เพราะเขาชื่อว่าไอ้สตาร์นินเจอร์
เออ
มันต้องเป็นสีทอง ไอ้สัสกูหลงคิดละ
<laughs> เพราะอะไรเพราะเขาชื่ออะไร
สตาร์นินเจอร์
เออเพราะว่าตัวที่หกเนี่ยจะเป็นสีเหลืองไม่ได้ต้องเป็นสีทองเท่านั้นแล้วก็ทำให้ตัวละครตัวนี้เนี่ยแม่งสุดยอดจัดๆเลย
ใช่ครับผม อ่าใช่ครับผม
นะครับสำหรับตัวละครแบบนี้
อันดับที่เจ็ดครับชินเคนโกเนี่ยคุณมอส
ผมบอกเลยว่าชินเคนโกเนี่ยเป็นเพื่อนกับชิบะคาเครุ
ครับผม
สมัยเด็กเลยแล้วเขากลับมาเนี่ยตอนแรกเนี่ยเขาหั่นซูชิอยู่ดีๆนะ
เออจริงเหรอเนี่ย เออ
แล้วเขาบอกว่าเขานั้นเป็นซามูไรด้วยเหมือนกันเขาฝึกฝนด้วยตัวเองคุณแจ๊คครับเขาไม่ได้ร่ำเรียนอะไรแต่เขาเนี่ยเป็นคนที่ใช้มีดเร็วมากและใช้ดาบเร็วมาก
เอาจริงเหรอเนี่ย โอ้โหครับ ครับ ครับ ครับผม
จนพวกซามูไรเนี่ยเขาบอกเฮ้ยตกใจ
เอาจริงเหรอเนี่ย
ทำไมมันเร็วขนาดนี้และเขาเนี่ยมีร่างต่างๆมากมายคุณแจ๊คครับต้องบอกเลยว่าเขานั้นมีโหมดซูเปอร์ด้วย
ครับผม เออ โอ้โหหมวดซุปเปอร์เป็นยังไงครับ
ก็มีผ้าคลุมเพิ่มได้การยอมรับจากซามูไรด้วยกันกลายเป็นซูเปอร์ซามูไรและเขาก็ยังมีโหมดนี้ด้วยเป็นโหมด
อ๋อ
hyper
hyper มันต่างยังไงเนี่ย
ก็คือใช้ของนายท่านทาเครุก็คือเอามาใส่เป็นชุดแดงเลย
อ่าครับผมเออ โอ้โหชุดแดงเลยเหรอ
ผม ก็คือเอามาเพิ่มชุดอะว่าง่ายแล้วก็มีความเก่งขึ้น
อ่าครับผม เออ
เขาเรียกว่าเปลี่ยนชุดแล้วมีความเก่งขึ้น
ใช่
และเป็นร่างที่ค่อนข้างแข็งแกร่งมากใช้ไอเทมของนายท่านละกัน
อ่าใช่ อ่าครับผม
ในการใช้งานเขาเรียกว่าโหมด
ใช่
hyper นั่นเอง
ครับผมอันดับที่หกครับกาโอซินเวอร์นั่นเองฮะ
ผมบอกเลยว่ากาโอซินเวอร์เนี่ยเขามีอายุเป็นพันกว่าปีเลยนะเขาเป็นเพื่อนกับกาโอก็อตเลยนะคุณแจนฮะเขาเนี่ยเป็นหมาป่าพยองขวัญ
อ้าวจริงเหรอเนี่ย โอ้โห หมาป่าพยองอะไรไอ้เหี้ยดำปิดปีมาเลย
ตอนแรกเขาดำไงแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขานั้นอยู่ฝั่งกาโอแล้วด้วยความที่เขามีจิตใจที่ดีงามเนี่ยทำให้เขาเปลี่ยนเป็นพวกของกาโอเรนเจอร์เป็นกาโอซินเวอร์
อ่าครับผม อ่าครับผม เออครับ เออใช่
หมาป่าพยองเดช
โอ้โห
แล้วหลังจากนั้นก็รับตีนเต็มๆไอสัตว์
ใช่
สู้ไม่ได้
อ้าว
แล้วก็บอกเป็นเพื่อนกับกาโอก็อต
เออ
กาโอก็อตจะดูเหนือกว่าแต่ว่าตอนเป็นร่างหมาป่าเขาบอกมันมากเพราะว่าสู้กับพวกพระเอกในพระเอกในสู้ไม่ได้
เออจริงฮะ อ๋อใช่ ใช่
ขนาดห้าตัวรุมหนึ่งนะ
จริงฮะ
เอาดาบเนี่ยมาฟาด
ครับผม
ฟาดทีหลังขาดเลยนะตัวขาดกระจายเลย
โอ้โหหลังขาดเลยอะโอ้มันโหดอะไรขนาดนั้น
พอเขาเป็นกาโอซินเวอร์เนี่ยเหมือนเขานั้นใส่ชุดมันรัดเกินไปหรือเปล่าอึดอัดเกินไปหรือเปล่านะครับหรือว่าบทไม่ส่งหรือเปล่า
เอออาจจะเป็นอย่างนั้น เออครับผม อาจจะอ่า
ก็เลยโดนปีศาจกระทืบบ่อยมากเป็นตัวประกอบบ้างเขามีมอเตอร์ไซค์ด้วย
ครับผม เออ ใช่ ผมชอบมาก อันดับที่ห้าครับมาจิชายนี่คุณมอส
ผมบอกเลยว่ามาจิชายเนี่ยเป็นอาจารย์ของพวกมาจิเรนเจอร์
อ๋อจริงเหรอเนี่ย
ซึ่งด้วยความที่เขาเป็นอาจารย์อยู่แล้วเขาก็ต้องเก่งเป็นธรรมดา
เออครับ ครับผม
และเขาเนี่ยสามารถต่อสู้กับพวกปีศาจได้หลากหลายรูปแบบ
อ้าว
ซึ่งเขาเนี่ยมีความขลังมาก
เออใครขัง
สังเกตไหมว่าเขาเนี่ยจะไม่เหมือนพวกมาจิเรนเจอร์
อ่าครับ
มาจิเรนเจอร์เนี่ยมันธรรมดาไปหน้ากากธรรมดาไปแต่ต้องแบบนี้
อ่า ใช่ โอ้โห
รูปร่างเหมือนกับพ่อของครอบครัวพระเอก
ใช่
สังเกตว่ารูปร่างหน้าตาอะไรเงี้ยมันจะดูแกร่งกว่ามันจะมียศถาบรรดาศักดิ์มากกว่า
แล้วชุดเขาเหมือนเป็นใส่ชุดเกราะยังไงอย่างนั้นเลยนะคุณมอสนะเออ
เออใช่ครับก็คือเหมือนคล้ายๆกับมาจิเรนเจอร์ที่อัปเกรด
สมกับเป็นอาจารย์นะคุณมอส
และเขาเนี่ยถ้าเกิดว่าโกรธมากเนี่ยเขาจะกลายเป็นร่างซันเกล
ซันเกลมันเป็นยังไงเนี่ย
เป็นร่างปีศาจเลยคล้ายๆกับร่างปีศาจผสมกับเทวดา
อ๋อครับผม อ่าครับผม
ผสมกับเทพเป็นสิ่งมีชีวิตลูกผสมแล้วกัน
โอ้โหครับผมโอ้โห
นะครับก็ถือว่าโหดร้ายมากๆสำหรับตัวนี้
เออเป็นทั้งร่างปีศาจก็ได้แล้วก็เป็นทั้งมาจิชายก็ได้เออ
เออนะครับแล้วก็เอาลูกศิษย์ก็ได้
อ่าครับใช่ฮะ
นะครับชอบลูกศิษย์ก็เอาเลย
ใช่ครับผม
จิ้มเลย
ใช่
ยั่วกูเหลือเกิน
และได้ข่าวในเรื่องนี้เอาทั้งพี่ทั้งน้องด้วย โอ้โห
แซนด์วิชแซนด์วิช
เออ เขาเรียกว่ากุ๊กกิ๊กกับพี่แล้วก็ไปแต่งงานกับน้อง มึงร้ายมาก
อาจารย์อาจารย์เนี่ยผมนึกว่าครูสอนศิลปะ
เออ ตอกสดๆด้วย อันดับที่สี่ครับทูไคเซอร์เลยคุณมอส
ผมบอกเลยว่าทูไคเซอร์หรือซ็อกตัวนี้เนี่ยเป็นคนที่ไม่ธรรมดาเลย
เออครับยังไงฮะ ไม่ธรรมดายังไง
เขาโผล่มาตอนแรกเนี่ยเขาเต้นโชว์นะ
อ่าใช่
แปลว่าเขาเนี่ยมีสเต็ปการเต้นที่ดีมากเรื่องราวของเขาเนี่ยที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมากับน้องสาวคล้ายๆกับโกออนโกเขาเนี่ยอยู่ท่ามกลางอวกาศมา
อ่า อ่าใช่ อ่าพึ่งใบบุญน้องอ่ะถ้าเกิดน้องไม่ผลิตอุปกรณ์ให้นะมึงแปลงร่างเป็นทูไคเซอร์ไม่ได้หรอก
ผมว่าไม่ได้พึ่งใบบุญน้องผมว่าพึ่งใบบุญโกไคเรส <laughs> ไอสัตว์หน้าตาเหมือนเหลือเกินตอนแรกนึกว่าไอ้โกไคเรสมาแปลงร่างไม่ใช่
อ่าครับ
พลิกบทเป็นอีกตัวนึงเฉยเลย
ใช่ฮะ
ซึ่งอันนี้เนี่ยเขาสามารถเปลี่ยนกรอบได้ตามเหรียญที่น้องสร้างขึ้น
ใช่ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นตัวของโอเรนเจอร์ก็ดี
อ่าครับผม
ชินเคนก็ดีหรือว่าซูเปอร์ทูไคเซอร์
ครับผม โอ้โหมีซูเปอร์เลยเนี่ย
เป็นแรงบันดาลใจมาจากไทม์ไฟเยอร์
ก็คือเหมือนมีส่วนประกอบของเหมือนกับหุ่นไทม์ไฟเยอร์มาใส่ตัวเห็นนะเห็นชุดเกราะไหมผม
อ่าแล้วเขาเนี่ยก็ยังมีร่างตัวการ์ตูนด้วย <laughs> เขามีหลายร่างมากคิราเมเจอร์เขาก็มีเห็นนะเออไม่ธรรมดาแปลว่าเขาเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้ทุกร่าง
ใช่ โอ้โห ใช่
แต่ว่าเสียดายมากๆ
อ่ะยังไงครับ
เขาโผล่มาช่วงแรกช่วงหลังเนี่ยก็รับตีนกันไป
ใช่ช่วงหลังผมว่ามันดูกระจอกไปหน่อย
จะใช้คำว่าช่วงหลังกระจอกใช้คำว่าไม่เหลือชิ้นดีไม่ให้บทเขาเลย
อ่า อ่าครับผม
แล้วก็บทก็ส่งให้กับน้องบ้าง
อ่าใช่
จนตัวของซ็อกเนี่ยไม่ได้เกิดเลย
อ่าครับผม
นะครับแล้วก็เป็นลูกกระจอกของพวกพระเอกไป
อ่าครับ อันดับที่สามครับชูริเคนเจอร์เลยคุณมอส
ผมบอกเลยว่าชูเรเคนเจอร์เนี่ยเป็นนินจาอาจารย์ของพวกไฮริเคนเจอร์นะ
เออใช่
ที่รอดมาจากพวกจักคันจะ
โอ้จริงเหรอเนี่ย
ที่บุกโรงเรียนซึ่งเขาเนี่ยบอกตัวไปกีกี้แล้วหนีไป
โอ้โห โอ้
<laughs> แล้วเขาได้ก็สั่งสอนพวกไฮริเคนเจอร์อย่างนี้ว่าเฮ้ยทำแบบนี้นะทำแบบนั้นนะ
เอาล่ะฮะ
ทำแบบนี้ไม่ดีนะ
อืม
เราต้องมีกรอบนะ
อ่าครับ
เราต้องวางระบบใหม่นะ
โอ้ผมว่าไม่ใช่เรื่องแล้วฮะ
<laughs> แล้วเขาเนี่ยสามารถเปลี่ยนร่างได้
เอาจริงเหรอเนี่ย
เป็นโหมด Fire Mode ก็คือหมุนหน้ากากกลับมาพร้อมกับไม้เบสบอล
อ่าครับผม ใช่ฮะ ใช่ครับ
มาไล่ตี
โอ้โห
พอตีกันไปกันมาเขาตีเยอะมากนะไม่รู้ว่าใครโยนลูกเบสบอลให้เขา
อ่าใช่ เออ แต่มันเป็นท่าของเขาไง
แต่เป็นท่าของเขาทำให้เขาเนี่ยสามารถชนะปีศาจมาหลายตัวมาก
เออ อ่าใช่
เป็นลูกกระจอกนะ
แล้วเจอกับพวกตัวใหญ่ๆอ่ะชนะได้ไหม
ตัวใหญ่อย่างเช่นเจ็ดขุนพลแห่งความมืดเนี่ย
เออ
จะตายให้ได้คือน้ำลายหลายต่อหลายรอบแล้วก็สั่งสอนว่านี่นะฮาริเคนเจอร์นะต้องทำแบบนั้นแบบนี้นะ
โอ้จริงไง อ่าครับ อ่าครับ
ที่ไหนได้ไอสัตว์แม่งขุนพลแม่งฆ่ากันเองหมด
เออ
และเขาเนี่ยเป็นคนที่หลากหลายบุคลิกมากตอนนี้ปัจจุบันยังไม่รู้เลยว่าตัวตนที่แท้จริงของเขาเนี่ยเป็นใคร
ใช่ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นตัวของเรดเลเซอร์ก็ดี
โอ้โห นักแสดงเก่าๆเนี่ยใครว่างเอามาให้หมด
เมกันเลสเออมีหลายตัวเหลือเกินนะนะ
เออเออ เมกาบูก็มี
เออ
โกเรสก็มีเออ
เออไอตัวพ่อของนินเจอร์เนี่ยก็ยังมา
อ่าใช่
นะครับไม่น่าเชื่อเลยว่ากูเป็นได้หมดกูแปลงร่างได้หมด
อ่าใช่
แปลงร่างจนมั่วซั่ว
อันดับที่สองครับโกไคซิลเวอร์ได้เนี่ยคุณมอส
ผมบอกเลยว่าโกไคซินเวอร์เนี่ยเป็นคนธรรมดานะที่อยากจะเป็นโจรและปัจจุบันเขาก็เป็นโจรจริงๆ
ใช่ โอ้โห เขาอินกับบทไปหน่อย
อ่าแต่ว่าพอเขาเนี่ยได้กลายเป็นโกไคซินเวอร์จากแรงบันดาลใจจากผู้รุ่นพี่ที่เคยตายไปแล้ว
เออครับ ใช่ โอ้โหเพราะเขามีแรงใจที่ดีไงไปช่วยเด็กไง
เขาอาจจะมียานหรือเปล่า
อ่า
มียานทิพย์ที่สามารถคุยกับคนตายได้เขาเลยเกิดเป็นโกไคซินเวอร์
อ่าครับ ใช่
ที่สามารถใช้พลังคนตายได้
เออ
<laughs> ตัวพิเศษแล้วกัน
แต่อย่างน้อยฝีมือเขาก็ไม่ธรรมดาคุณมอสนะคุณมอสลองดูในเรื่องโกไคเจอร์เนี่ยอวยโกไคซินเวอร์จะตายเก่งเทียบเท่ากับมาเวลัสอ่ะ
ทำไมฮะ ผมบอกเลยว่าโกไคซินเวอร์เนี่ยใช้พลังของรุ่นพี่เนี่ยซึ่งรุ่นพี่คนที่หกเนี่ยมันเป็นตัวพิเศษไงต้องเข้าใจว่าตัวพิเศษมักจะเก่งกว่าตัวหลักอยู่แล้ว
ใช่ อ่าครับผม
นะครับก็คือเขาได้พลังไปและยิ่งมีโหมดโกด้วยเออ
อ่า เออใช่เป็นชุดเกราะสีทองแล้วก็เอาหน้าพวกรุ่นพี่ที่ตายหาหรือว่าเซนไตคนที่หกเนี่ยมาแปะ
มาแปะจนเลอะเทอะหมดแต่ว่ามีความแข็งแกร่ง
อ่าครับ ใช่ครับ
สามารถใช้พลังได้หลากหลายเพราะว่าโกไคเจอร์ในตอนจะใช้พลังนั้นก็ต้องหยิบเรนเจอร์คีย์มาเปลี่ยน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 แต่นี่ไม่ต้องเปลี่ยนเลย
จริงฮะ เออ ใช่ครับผม
สามารถใช้พลังได้เลย
เออแน่นอนฮะ
นะครับก็ถือว่าแข็งแกร่งและน่าประทับใจมาก
เออจริง
นะครับและเขาเนี่ยก็สามารถรวมร่างกับพวกโกไคเรสได้ด้วยเห็นป่ะมีทั้งร่างคงคริสต์มาสนู่นนี่นั่นต่างๆนานาไม่มากมาย
อ่า อ่าครับ ใช่ฮะ
ผมบอกเลยว่าเขานั้นมีลูกเล่นหลากหลายแบบมากเป็นตัวละครที่น่าจับจ้องแต่ปัจจุบันเนี่ยคงจะไม่ได้เห็นเขาแล้ว
จริงครับผม อ่าใช่เพราะเขาอะทำตัวเอง
อ่ะอันดับหนึ่งครับเรามาลุ้นกันว่าจะเป็นเซนไตคนที่หกคนไหนมาจากซีรีส์เรื่องอะไรก็คือ
ไว้เรเซอร์เลยคุณมอส
ผมบอกเลยว่าไวท์เลเซอร์เนี่ยเป็นเจ้าหญิงเลยนะ
อ่าครับ
เรริต้า
อ่า
ผมบอกเลยว่าหน้าตาเนี่ยเขาเปลี่ยนไปตอนที่สามสิบสี่
กล้าครับ
เขาเปลี่ยนไปมากเลยตกใจมากคนก็สงสัยว่าเฮ้ยพี่มันเก่งตรงไหนเป็นผู้หญิงธรรมดา
ใช่ เออ
เขานั้นสามารถเปลี่ยนร่างได้
อ่าครับ
สังเกตว่าจากชุดกระโปรงยาวๆ
เออทำไมฮะ
อยู่ดีเขากลายเป็นกระโปรงสั้นๆเพราะว่ากล้องมุมต่ำเกินไป
อ๋อแล้วมันเก่งยังไงมันเก่งยังไงวะ อ๋อเหรอ
ทำให้คนหยุดมองไม่ได้
อ๋อ ก็คือเขามีอาวุธเด็ดตรงโชว์กางเกงในนี่แหละ
ตัวตัวพิเศษไงเขารักคาเรนเจอร์มากเขาเลยมานะเขาเลยมาโชว์เก่งไหนให้ดูแล้วก็บอกว่าเฮ้ยเป็นไงบ้างคาเรนเจอร์เลือดกำเดาไหลเลยนะ
เอ อ อ๋ออ่าครับผม เออ อ่าครับผม โอ้โห
สู้ไม่ได้ปีศาจก็สู้ไม่ได้
อ่า อ่าใช่
เจออย่างนี้เข้าไปใครจะสู้ได้
เออจริงฮะ
ผมบอกเลยว่าตัวร้ายหลักๆตัวร้ายหูหน้าแก๊งเนี่ยก็ไม่สามารถสู้ผู้หญิงคนนี้ได้
เออใช่ฮะ
นะครับใครจะกล้าไปทำร้ายเด็กผู้หญิงเพราะเด็กก็โดนแบน
จริง เออ
เป็นอะไรที่น่าโหดร้ายมากและเขามีพลังเวทมนต์ด้วยนะเห็นไหมเขาสามารถเสกเวทมนต์ให้ตัวเองได้คล้ายๆกับเซเลอร์มูนเออ
ใช่ จริงเหรอเนี่ย เออใช่ เออ ผม
แล้วมุมกล้องมึงแกล้งน้องมากมึงต่ำมากผมไม่รู้ว่าตากล้องเนี่ยเขาคิดอะไรหรือเปล่าเฮ้ยมุมต่ำหน่อย
ใช่ อ่าเขาอาจจะเอาไว้ดูหลังไมค์นะฮะ
แล้วไม่รู้ว่าคลิปนี้จะติดเหลืองหรือเปล่าอ่าเดี๋ยวผมเซ็นเซอร์ให้นิดนึงแล้วกัน
อ่าครับผม อ่าใช่นี่นะอย่ามาเถียงนะเนี่ยเขาเก่งจริง <laughs> ไม่เอาหน้ามึงอะ
อ่ะก็ขอจบกับเพียงเท่านี้ดีกว่าก็เป็นไงกันบ้างในของสำหรับสิบอันดับเซนไตคนที่หกที่เรามาฝากกันในวันนี้เป็นยังไงครับผมไอสัตว์แจ๊ด
ครับผม ทุกคนน่าจะสนุกสนานแล้วก็น่าจะเห็นด้วยกันหมด
ครับ
โดยเฉพาะอันดับที่หนึ่งเนี่ยพลังกางเกงในมันต้านทานไม่ได้จริงๆอ่ะถ้าเกิดคุณชอบนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะ
ครับ
ไม่ชอบเลยทำยังไงเนี่ย
กดไลค์กันไปกดสแปมกันไปและกดด่าคุณแจ๊ดกันไปว่าโถคุณแจ๊ด
อะไรครับ
เป็นส่งติงอะไร
ผมไม่ได้เป็นส้นตีนอะไรผมจะให้คุณมอสวางระบบใหม่ มันไม่ได้แล้วตอนนี้เราไปกันไม่ได้แล้วแต่ผมเนี่ยอยากจะฝากคุณมอสอย่างหนึ่งก็คือเสื้อของเรา
ครับ อ่ะเสื้อนะครับหนังแมวตัวสามร้อยบาทและหนังหมี limited สี่ร้อยบาททุกตัวรวมส่งฟรีทั้งหมดเลย
ใช่ครับ
ไม่คิดค่าส่งเมื่อก่อนอาจจะคิดค่าส่งแต่เดี๋ยวนี้ไม่คิดค่าส่งแล้ว
อ่า แล้วถ้าเกิดว่าเขาไม่มีกำลังทรัพย์กับคุณมอส
เขามีแค่ห้าสิบบาทนะ
อ่าครับผม
ก็ต้องไปนี่เลยสมัครสมาชิกที่ช่อง Movie Dog นะครับเดือนละห้าสิบบาทต่อเดือนจะได้คุยกับเราทุกวันพุธ
อ่าครับผม เออหู
คุยเรื่องอะไรก็ได้นอกเหนือจากโทคุเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพศ
ครับผม อ่าครับ
เรื่องการใช้ชีวิตเรื่องการงานหางานไม่ได้
ครับ ครับ
อ่ายืมเงินยืมคุณแจ๊ดเอา
อ่าแล้วผมก็ไม่ให้ยืมผมก็บอกว่าไปยืมคุณมอสเอา ใครอยากฟังเรื่องเล่าโทคุก็ไปได้ฮะมอสแจ๊สทีวีฝากเยอะซะเหลือเกินนะไม่มีจะแดกแล้วฮะ ก็ทำเยอะหน่อยขอบคุณทุกคนที่ตอบรับนะแล้วถ้าเกิดว่าอยากติดตามข่าวสารเพิ่มเติมพูดคุยกับเราเนี่ยไปที่อะไร
ครับ Facebook แฟนเพจโฟฟันแล้วก็ Movie Dog
ครับ
นะครับฝากเยอะเหลือเกินไอสัตว์ฝากไปห้าช่องแล้ว
เออ อย่างน้อยๆแค่ติดตามช่องพวกเราโฟฟันก็พอละช่วยกันกดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะ
ครับ เออ
วันนี้ก็ไม่มีอะไรฝากละ
ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ